สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว Gundam Age Try นะครับ จาก Gundam Build Fighter นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัว P Bandai นะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่สั่ง Limited เท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นตัวหุ่นนะครับ ประกอบเสร็จแล้ว ถ้ายืนปกติสามารถยืนได้นะครับ ค่อนข้างแข็งแรง แต่ขาอ่อนนิดนึง แล้วก็ซื้อมาแล้วจะได้อะไรมั่ง เรามาดูกันเลยครับ อันแรกเลยคู่มือเป็นสีนะครับ ค่อนข้างดีเลย นี่ก็จะเป็นส่วนอธิบายอาวุธนะครับ กิมมิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุม ดาบใหญ่ การตั้งดาบนะครับ การเสียบประกอบอุปกรณ์ต่างๆ เอฟเฟกต์นะครับ ตัวนี้สามารถเลือกได้ตามใจเลยนะ เอฟเฟกต์ แล้วก็เป็นตัวปีกด้านข้างนะครับ นี่ก็จะเป็นการตั้ง pose ต่างๆนะครับ ว่าเราจะตั้งยังไงให้ได้ท่าอย่างที่โชว์ไว้ สำหรับตัวหุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบยืนเท่ๆธรรมดานะครับ ก็โดยรวมนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ สติกเกอร์การออกแบบดีไซน์มาเป็นเหมือน Gundam original เลย หรือว่าถ้าใครรู้จัก Gundam Age นะครับ ตัวนี้ก็คือ base มาจาก Gundam Age แล้วก็รวมตัวอื่นๆอีกสามตัวมาในซีรีส์ มาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปรากฏตัวอยู่ใน Gundam Build Fighter Try ภาคมังงะนะครับ ถ้าในภาคการ์ตูนจะเป็นตัวสีน้ำเงินอีกตัวหนึ่ง นี่ก็จะเป็นท่า action ต่างๆนะครับ ว่าเราสามารถ pose น้องในท่าอะไรได้บ้าง ตัวนี้มีการทำสีนิดหน่อยนะครับ ตรงที่ขา แล้วก็ส่วนที่เป็นสีเหลืองต่างๆ ตัวนี้ไม่ได้ใช้สติกเกอร์นะครับ สีก็จะค่อนข้างเด่นนิดนึง ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ได้มาทั้งหมดก็จะเป็นตัวหุ่นนะครับ ในท่า pose ขาตั้งเสริมสำหรับเสริมอาวุธนะครับ หรือว่าเสริมเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ beam นะครับ ทั้งสามชิ้น สี่ชิ้น แล้วก็ beam saber มีทั้งสั้นและยาว beam rifle มือถือการ์ด มือเปล่า แล้วก็ด้ามจับ นี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ไม่ได้ใช้ ก็จะมีประมาณนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนด้านหลังนะครับ ผ้าคลุม close up ให้ว่า detail ค่อนข้างดีเลย ทีนี้เรามาดูกันว่าใน beam saber เนี่ย ใน beam saber ยาวตัวนี้ พอเรา pose ออกมาแล้วจะได้รูปร่างเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ค่อนข้างยาวเสียบเข้าไปในช่องได้เลยครับ ใต้แขน อันนี้จะเป็นลักษณะเฉพาะของซีรีส์ Gundam Age เลยนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็น beam saber แบบสั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นท่า pose นะครับ เมื่อใส่ beam saber แบบสั้น ก็แบบเดียวกันครับ แค่สั้นลงมา ก็สามารถทำ pose dynamic ได้มากขึ้น เพราะว่าความสั้นของมันเนาะ มันดู balance กับตัวอื่นมากกว่า ต่อไปนะครับจะเป็นชิ้นส่วน beam นะครับ ตัวนี้เป็นสำหรับดาบใหญ่ จะมีทั้งหมด จะมีทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ ก็จะมีชิ้นเล็กที่เป็น beam ที่แยกออกมาจากด้านข้าง แล้วก็ beam ตรงกลาง อันนี้ก็จะเป็น pose เมื่อเราใส่เข้ากับดาบนะครับ ตัวดาบเนี่ยมันจะมาจากด้านหลังที่เป็นผ้าคลุม สามารถดึงออกมาแล้วเปลี่ยนมาเป็นดาบได้เลย ตัวนี้นะครับข้อเสียของมันก็คือดาบน้ำหนักค่อนข้างมากครับ แล้วก็ข้อมือตัวนี้ทำมาได้ไม่แข็งแรงเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะต้องมีการ modify ข้อมือนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ถืออาวุธหนักได้ ชิ้นต่อไปจะเป็นการ์ดนะครับ มือถือการ์ด เป็นสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็น paint สติกเกอร์ทำมาค่อนข้างดีมากเลย สามารถ pose ท่าตามหน้ากล่องได้นะครับ เป็นท่า pose ที่ว่าสุ่มพลังออกมาได้ในตัวเรื่อง ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นมือแบบถือนะครับ ตัวนี้เอาไว้เล่นคู่กับตัว beam rifle นะครับ สามารถเสียบด้วยกันได้ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนเสริมของดาบใหญ่นะครับ อีกชิ้นหนึ่ง ก็จะเป็นการถือแบบด้านข้างอย่างนี้ ค่อนข้างทุลักทุเลครับ ยอมรับเลยว่าชิ้นนี้ มาดู beam rifle กันครับว่าตัวนี้มีลูกเล่นอะไรบ้าง ก็จะมีสติกเกอร์นะครับ ตรงเลนส์เป็นงานประกอบแบบผ่ากลางนะครับ ตามแบบ bandai นี้ก็สามารถถอดได้เพื่อหมุนขึ้นมาด้านบน ทีนี้กางขาข้างๆออกมา เราก็จะได้ท่าถือปืนแบบหยิบด้านข้างได้ นี้นะครับเล่นคู่กับเอฟเฟกต์นะ ตัว beam เนี่ยสามารถเล่นคู่กับเอฟเฟกต์ได้ หรือเอฟเฟกต์เนี่ยคุณจะทำอะไรกับมันก็ได้แล้วแต่ต้องการเลย อันนี้ก็จะเป็น beam effect ยิงกับปืนนะครับ เป็นตัวอย่างให้ดู ตัวนี้ยอมรับว่าค่อนข้างหายาก ก็ถ้าใครหาได้ก็ถือว่าเป็นสมบัติชิ้นหนึ่งเลยแล้วกัน ชิ้นต่อไปก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ ให้ดูกันแบบไกลๆว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันเป็นยังไง ตัวนี้จะมีชิ้นส่วนเพิ่มอีกนะครับ อีก สี่ห้า ชิ้นสามารถ mix and match กันได้ แล้วแต่เราความต้องการของเราเลย ในการประกอบนะครับ ตัวฐานเนี่ย พอเราประกอบมันจะได้ประมาณนี้ ต่อไปจะมีอะแดปเตอร์ให้นะครับ เสียบเข้าไป ทีนี้ ตรงที่ตัวเอฟเฟกต์นะครับ ชิ้นในอาจจะมีช่องอยู่ เราสามารถเสียบเข้าผ่านช่องนั้นได้ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ตอนเสียบก็ค่อยเสียบไปนะครับ ก็จะเข้าไปได้ ในตัวชิ้นส่วนใสเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวเลือกให้อีกประมาณ สี่ ชิ้นนะครับ เป็น option เสริมสำหรับใส่กับชิ้นอื่นๆได้ อันนี้แล้วก็มาดู backpack หลังอีกรอบนึงนะครับ ว่าเราสามารถเล่นอะไรกับมันได้ ถอดออกมานะครับ อันนี้ในเวอร์ชั่นที่ว่าเราเป็น beam ใหญ่ เราถอดออกมา ดึงออกมาอย่างนี้ ดึงออกมา แล้วก็ ชิ้นนี้ออก แล้วก็เสียบประกอบกลับนะครับ ด้วยการใส่ผ้าคลุม ตัวนี้จะมีด้านหน้าด้านหลังนะครับ ดูดีๆริ้วจะอยู่ทางด้านนอก เสียบเข้าไปตรงๆเลยครับ จะแข็งนิดนึง และตรงด้านข้างนะครับ จะมี ช่องให้ใส่อยู่ สามารถใส่เข้าช่องได้เลยโดยตรงๆนะครับ ทีนี้ในการประกอบกลับเข้าไปนะครับ ก็จะมีขาข้างหลังนะครับ เสียบเข้าไปได้เลยตรงๆ ตัวนี้สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาหรือขยับขึ้นขยับลงได้ตามใจเลยนะครับ ชิ้นนี้จะเป็นสีแดง ในส่วนของตัวหุ่นนะครับ ก็จะมีการเสียบ Action Base ตรงนี้ตรงด้านล่างตรงนี้ ก็ถ้าหากว่าใครอยากได้ Action Base แบบอื่นมาเสียบก็สามารถใส่ได้นะครับ จะสามารถโพสในท่าที่ ขาหดมากกว่านี้ได้ มาดูตัวหุ่นกันครับ จากหัวถึงท้ายนะครับ แบบ นี้ ส่วนหัวนะครับ ด้านหลัง เช็คก่อน หลุดไม่หลุด เริ่มต้นส่วนหัวนะครับ สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็สามารถขยับไปด้านหน้ากับด้านหลังได้ ปกติเป็นรุ่นใหม่นะครับ จะสามารถขยับด้านหน้าด้านหลังได้ แขน สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ โดยที่ไม่ติด ผ้าคลุมด้านหลัง แต่อาจจะเกี่ยวนิดนึง เพราะว่าตัวด้านข้างวิงไบเดอร์ แขนสามารถยกขึ้นได้หมุนได้นะครับ ขยับได้ค่อนข้างเยอะเนาะ แข็งแรงด้วย แต่มือ ที่เห็นนะครับ มือหลุดแล้ว จะเห็นได้ครับว่ามือเนี่ยเขาไม่ได้ทำบอลจอยมาแบบปกติ ตัวชิ้นนี้เป็นจุดอ่อนของงานนี้นะครับ ทำให้มันไม่สามารถถือ อาวุธหนักได้ หรือว่าถือโพสที่ค่อนข้างใช้ แรงในการจับได้ ในส่วนเอวนะครับ ก็จะหมุนได้ เปิดได้นะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังเปิดได้นิดหน่อย ขาสามารถเตะขึ้นไปได้จนสุดเลยนะครับ แล้วก็พับลงมาได้ เป็นจอยสองช่องนะครับ ส่วนเท้า ก็จะมีแบบตัว booster ด้านหลังนะครับ booster นี้สามารถเล่นได้แล้วก็ขาหลุดเรียบร้อยครับ ไปแล้ว <laughs> โอเค ขยับได้ ขึ้นลง อันนี้ก็จะขยับเป็นโหมดความเร็วสูงนะครับ ในเรื่องจะบอกว่าเป็นโหมดความเร็วสูง สามารถพับได้นะครับ กิมมิคก็มีประมาณนี้ ขาไม่ได้มีอะไรมาก ค่อนข้างใหญ่ครับ นี่แล้วก็มาประกอบคืนครับ หล่นลงไปกิ้งแล้วครับ ใส่เข้าไป อ่ะ ไม่ได้ใส่ยากครับ ไม่ได้หลุดรุนแรงอะไรขนาดนั้น ทีนี้เราก็ประกอบกับนะครับ เสียบเข้าไปด้านหลังนี้ ผมแนะนำนะตัวนี้ใส่ฐานเอาไว้ยืน เขาจะแข็งแรงกว่า เพราะว่ายังไงตัวด้านหลังเขาว่าหนัก ตัวผ้าคลุมอ่ะ มันมีโอกาสทำให้ตัวหุ่นหล่นลงมาได้ ก็จัดท่าให้สวยนะครับ สำหรับตัวหุ่นนะครับ เมื่อไม่มีอุปกรณ์ต่างๆ อันนี้ก็จะประมาณนี้ ให้ดูรอบๆนะครับ ตัวสติกเกอร์ที่ว่าเป็นติดตรงหัวไหล่เนี่ย ผมทำการ paint สีเรียบร้อยแล้ว เป็นสี Super Silver นะครับ บวกกับ Clear Yellow ก็จะได้สีประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของทางปีกนะครับ สามารถเล่นเป็น funnel ได้ หรือว่าบางคนจะเรียกปีก ผมก็ไม่แน่ใจว่าในเรื่องเรียกว่าอะไรนะ ตัวนี้จะมีกิมมิคสามารถขยับได้นะครับ หมุนได้ อย่างที่เห็นเนาะ สามารถทำท่า pose ต่างๆได้ แต่ว่ามันจะเห็นช่องนี้เป็นแขนที่ว่าต้องประกอบนิดนึง ถ้าในเรื่องมันจะเป็นแบบติดข้างๆเลย เอาละครับ ทีนี้ก็หมดแล้วนะครับ สำหรับรีวิวก็จะเป็นประมาณนี้ ชอบไหมครับ ถ้าใครหาได้หาเจอหรือว่ามี P-Bandai มาก็แนะนำครับว่าหามาเก็บไว้นะครับ ตัวนี้สวย แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว เอก Try Magnum จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นผลิตปกติ อาจจะยังพอหาได้หรืออาจจะมีรีมาเร็วๆนี้ไม่แน่นะครับ เพราะว่ายังไงซีรีส์นี้ซีรีส์บิวเนี่ย มันกำลังจะกลับมาอีกรอบ พร้อมกับเวอร์ชันหุ่นใหม่ประมาณตอนนี้ เท่าที่ประกาศมาประมาณสี่ตัวแล้ว ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับว่าตัวนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแนะนำนะครับ ซื้อเลย แข็งแรง สวย ราคาก็ตอนนี้แต่ว่ามีข้อติเรื่องเดียวเรื่องของข้อมือ ถ้าใครสามารถแก้ได้ก็แก้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวลูกยางหรืออะไรก็ตาม สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ